สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแท็กเตอร์ลม Channel ครับผม มีเสียงลมเข้ากล้องหรือเปล่าครับ ตอนนี้ลมแรงมากครับผม พามาดูครับผมแท็กเตอร์คูโบต้า L5018 ครับผม เป็นไถรอบที่2นะครับ รอบแรกเราเปิดไว้นะครับ ไอ้ไถกลบตอฟางไว้นะครับนะแล้วก็รอบที่2นะครับ มาไถพรวนนะครับ จากนั้นก็น่าจะเป็น หว่านข้าวนะครับ แล้วก็ปั่นนะครับ กับผาน CMT ครับผม246ครับ ฝุ่นคลุ้งเลยครับฝนยังไม่ตกเลยครับ อันนี้ก็เป็นนาของผมนะครับ ข้างๆกันเนี่ย นู่นนะครับตั้งนาของผมตั้งแต่นู่นครับเป็นโกดังเก็บฟางของเรานะครับ ไปจนสุดนู่นนะครับ ต้นยูคานู่นแหละนะครับ ก็ไม่เยอะหรอกนะครับ ผมนะคือช่วงนี้นะผมมันฝนยังไม่ตกนะครับ ก็ยังไม่ไถแล้วก็อีกอย่างก็ยังมีวัวนะครับ ที่ ต้อง มีพื้นที่นะครับให้เขากินหญ้านะครับ นี่ครับโอ้โหฝุ่นคลุ้งเลยครับ กับคูโบต้า L50 ครับ เมื่อวานนี้ก็ผมก็ไปไถพรวนนาตัวเองอยู่นะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ เพราะว่า ต่อจากเช้ามาก็ไปอัดฟางนะครับแต่ว่าอัดฟางผมไม่ได้ขับหรอกนะครับ ผมนะ โอ้อาจจะมีเสียงลมเข้ากล้องนะครับ นะครับ วันนี้ใช้ไม้กันสั่น น่าจะไม่สั่นเท่าไหร่เนาะแต่ก็จะสั่นอยู่ <laughs> โอ้เสียงลมครับ มือก็สั่นพื้นที่ก็ขรุขระนะครับผม เพราะว่าการถ่ายแบบนี้นะครับ ไม่เหมือนเรียบๆนะ นี่ครับเหลืออีกไม่กี่คลองหรอกครับนี่ครับ โอ้โหเสียงลม กลับมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเข้าดีเข้าลึกหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าฝุ่นนี่คลุ้งเลยครับโอ้โห ครับโอ้โหแทบจะมองไม่เห็นรถนะครับ ฝุ่นเยอะมากนะครับ ตรงนี้เวลาเราไถไปนะครับ คุณตาแกก็จะดันดินนะครับ จากตรงที่มันสูงๆนะครับ ดันไล่ไปนะครับ ใส่ตรงมุมนะครับ มันจะมีมุมคันนาครับ ที่มันจะอาจจะลึกนะครับ มันอาจจะลึกแบบนี้แบบมุมนี้ครับ นี่ครับ ก็ไปแต่งนะครับ แต่งแล้วก็ไถกลบอีกทีจะสวยมากนะครับ ไม่เห็นรอยล้อถามว่าเห็นมันจะเป็นอะไรไหมมันก็ไม่เป็นอะไรหรอกครับ ผมเนาะ นะครับ เปลี่ยนมุมครับมาดูมุมนี้บ้าง นี่ครับ ยกสูงไม่ได้ยกสูงย้อนแสงนะครับ ประมาณนี้นะครับพอได้อยู่นะครับ ฝุ่นครับฝุ่นเยอะมาก โอ้โห นี่ครับ ดูมุมนี้ครับ ถือว่าการปรับตั้งผานนี่โอเคเลยนะครับเรียบกริบเลยนะครับ ยังกระปั่นแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้มุมนะครับมุมก็แทงนะครับแทงแล้วทีเนี้ยนะครับเราใช้ดินนะครับดินจากตรงนู้นนะครับ ไล่มานะครับไล่มากลบตรงนี้โอ้โหเนียนมากครับ นะนี่ครับ ก็คือเราดันไปก่อนนะครับแล้วก็ไถมันก็ฟูขึ้นมาอยู่นะครับไม่ถือว่าจะลงลึกขนาดนั้นนะครับ นี่ครับโอ้โหฝุ่นคลุ้งเลยนะครับ ดูครับผม ฝุ่นคลุ้งเลยครับ นี่ครับไม่ต้องวิ่งสุดก็ได้นะครับจริงๆไม่ต้องวิ่งไปจนสุดคันนาแล้วใส่เกียร์ถอยนะครับมาถึงนี้ก็ยกเลยนะครับไม่เสียเวลาในการเปลี่ยนเกียร์ไม่เสียเวลาในการเปลี่ยนเกียร์นะครับ ดูข้างหลังก็คล้าย MU49 นะครับดูเป็นข้างหลังครับกล่องเก็บอุปกรณ์ครับแต่งใหม่ครับ